อีปลาได้น้ำใหม่นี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 ่
เนี่ยกลางคืนเนี่ยเอาไฟมาส่องนะสิ
โอ้โหดูดิ นี่ปลาฟรีใครอยากได้มาจับเลยนี่ ดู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 หน้าป่องดิ
ลงไปดิ
นี่ปลาเยอะแยะเลยจ้าเห็นนะปลาไหมเห็นไหมปลาเยอะแยะเลยนี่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  นี่ปลาได้น้ำใหม่เขาปล่อยน้ำมาจ้ะนี่เห็นไหมเอ่ย นี่ ดูปลานะ อ่ะมีปลาสร้อยมีปลาดุกเห็นไหมเอ่ยนี่ นี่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 เฮ้ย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  อุ้ยนะ มันเยอะแยะเลยนะ นะมาดู นี่เพียบเลย ดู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  ดูนะ นี่เขาปล่อยน้ำเข้านาจ้านี่ สวัสดีจ้าพี่น้องมาดูปลากันจ้า ปลาดุกปลาสร้อยปลาสร้อยหางแดง ปลาเนี่ยอันนี้ปลากดใช่ไหมปลากดอู้ไปแล้วนั่นน่ะ ไปแล้วจ้าดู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  โอ้โหมากมาย
ตีได้นี่ไม่ตี
โอ้ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา นี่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  นี่นี่นี่ตัวเบลเลอร์เลยนี่นี่ โอ้ยดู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  อุ้ยมามือเปล่าไม่ได้ปลากลับบ้านดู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  ดูดูดูในท่อเต็มเลยจ้ะ เห็นไหมเอ่ยนี่ในท่อนี่ เห็นไหมในท่อนี่ นี่นี่ในท่อ นี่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  เห็นไหมพี่น้องจ๋าปลาเยอะแยะเลยโอ้ยไปแล้วโน่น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 ไปแล้วเป็นสายแล้วนะนะ โน่นไปแล้ว โอ้โห นี่นี่อยู่ในท่อนี่เต็มเลยอะจ้ะ ตื่นเต้นนะ ไม่มีอะไรมาพาเด็กๆไปเที่ยวแล้วเจอจ้ะโอ้โหดูนะน้ำใหม่ <laughs> นี่จับไม่ได้จับมือเปล่าไม่ได้นะจ๊ะนี่ นี่ไปแล้วจ้านู่นไปแล้ว เอ้ยอยู่ในท่ออีกมากมาย นี่ <laughs> เป็นคลองเป็นคลองเล็กๆจากคลองส่งน้ำเข้านาจ้ะนี่ นี่ไปอีกแล้วนี่ไปอีกสองตัวนี่ นี่ไปอีกแล้วนี่ อุ้ย นี่ นี่จับไม่ได้นะปรากฏจ้ะจับไม่ได้นี่ ถ้าจับแล้วทิ่มมือเลยจ้ะนี่ต้อง
คือใครไว้ จับมือเอาจับไว้แน่นๆ จับไว้เฮ้ย คอลิเคหมดแล้ว